มื้อนี้ก็เข้าสู่โหมดเฮ็ดงานคือเก่าล่ะทุกคน แต่ก่อนสิไปไสมาไสก็กินข้าวเช้าซะก่อนล่ะ มื้อนี้สิได้ตำบักแตงเด้อ คิดพ้อตำบักแตงไปซื้อตำบักแตงปิ้งไก่กับข้าวปุ้น เว้าแล้วก็ส่ำว่าขายเจ้าของเนาะ อั่น ใส่รถกระบะไว้บัดทีนี้ปิดประตูท้ายบ่ปิด จั่งใดจั่งค่อยหมาแหมโดดขึ้น หมาก็หมาผู้อื่นดอก มันมาอั่นอยู่ทุ่ง มันเห็นปิ้งไก่ข้อยกับข้าวปุ้นข้อยสองป้อ มันคาบหนีเลยแหม ว่าให้มันบ่ได้ดอกว่าแนวหมาเนาะ ผู้ใดเขาก็อยากกินคือกันนั่นล่ะข้าวน้ำซ้ำปลา แม่นหมามีเจ้าของก็ซ่างเดะเนาะ เห็นปิ้งไก่ผู้ใดสิบ่อยาก ไปเฮ็ดเวียกก็บ่แม่นว่าสิจ่อยเดะ กินข้าวได้หลาย น้ำหนักข้อยก็ขึ้น กกขาข้อยก็แตกเบิดแล้วล่ะ มื้อนี้คือสิบ่แล้วดอกทุกคน แม่นมื้ออื่นพู้นล่ะ คนก็หลายอยู่ แต่มันก็เฮ็ดงานบ่ค่อยได้เนาะ มันเมื่อย หลายมื้อแล้วเว้ย ลกอั่นมันออกจากขี้ดินเนาะ ขี้ดินก็ขี้ดินเปียกเว้ย มันก็ลกยากเนาะ ไคอยู่คันหัวมันใหญ่ เหง้าใดหัวมันบ่ใหญ่ก็บ่อั่นปานใดดอก แต่คันแนวเหง้าใดหัวมันใหญ่นี่โอ้ยสุดยอดเลย เทิงปวดแอว ข้อยว่าเงินสามร้อยห้าสิบข้อยบ่คุ้มดอก เมื่อยอีหลีเดะทุกคน คือว่าล่ะเนาะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ ชีวิตคนไร่คนนา เจ้าของเลือกแล้ว หัวมันเขาเจ้าบ่แม่นมันตุข้อยดอก ข้อยก็มีแค่มาเหมา มารับจ้างกู้เพิ่นซื่อซื่อดอกหวา อันนี้เพิ่นก็เอารถปลูกเดะไร่แปลงนี้ แต่ว่าบ่แม่นรถข้อยดอก รถก็รถผู้อื่นพู้นล่ะ เพิ่นใส่ปุ๋ยสูตรอิหยังบุ ข้อยว่าหัวดกดีดีเดะล่ะทุกคน ข้อยคิดพ้อเนาะ ตุข้อยหาเงินมื้อละสามร้อยห้าสิบ เมื่อยก็เมื่อย ข้อยคิดพ้อหลวงพ่อนั่นแหม อยู่วัดไร่ขิงแหม จั่งใดจั่งค่อยไปหาเล่น เล่นผู้หญิงเบิดฮอดแปดร้อยกว่าล้าน ป๊าดแปดร้อยกว่าล้านข้อยขอจักล้านแหน่ เอามาให้ข้อยตั้งตัวจักล้านข้อยก็พอดอก ให้ข้อยใช้หนี้ใช้สิน ล้านหนึ่งก็ส่ำนั้นล่ะ คันแม่นจั่งคนใช้เงินบ่เป็น คราวเดียวเบิด ข้อยเคยเห็นแล้วเมียฝรั่ง มื้อนี้ก็ครึ้มครึ้มดอกทุกคน ได้สามเที่ยวอยู่มื้อนี้ พอดีล่ะ กับคน เฮ็ดคักกว่านี้แล้วก็บ่ไหวดอกเหลือโตนเขาเจ้า คันแม่นแดดนั่นติแม่นตกไกลเลยตุข้อย หลังจากที่กู้มันแล้วแล้วมื้อนี้ บ่ทันได้ค่ำปานใดดอกทุกคน ก็ประมาณสี่โมงกว่ากว่านี่ล่ะ ตุข้อยเมื่อยพวกผู้ข้อยก็เลยอยากพัก ตัดภาพมาฮอดบ้านเลย ก็มาคิดพ้อว่าโอ๊ยต้มอั่นไข่ลูกเขยก่อนนะมื้อนี้แหม เพราะว่ามันมีไข่อยู่เนาะ คันสิซื้อก็เสียดายเงิน ต้มเรียบร้อยแล้วก็เลยมาปอกซั้นเดะ ไข่นี่ก็แผงละร้อยกว่าบาทพู้นเดะทุกคนมื้อนี้ คันเลี้ยงเอาเองก็เทิงหัวอาหาร เทิงต้องเฮ็ดอั่นหม้องมันอยู่ก็เบิดหลายอยู่ ผู้เขาเจ้าเฮ็ดค่ะเลี้ยงเขาเจ้าก็ว่ามันเปลืองอยู่ เว้าพื้นข้อยก็อยากเลี้ยงไก่พันธุ์พู้นแหล้ว ซุมไก่บ้านน่ะนะบ่แม่นไก่พันธุ์ดอก หลังจากปอกเรียบร้อยแล้วก็มาทอดเลยจ้า มื้อนี้ข้อยบ่เฮ็ดหลายหน่วยดอก เพราะว่าบ่ค่อยมีคนกิน ข้อยบ่ทันได้หิวข้าวก็เฮ็ดให้แฟนข้อยกินซะก่อน ปกติข้อยก็บ่มักทอดเดะ มื้อนี้ข้อยอยากทอด บัดห่ามันแซ่บกว่ากันน่ะนะ ว่าสิเฮ็ดง่ายง่ายก็บ่ง่ายดอกทุกคน แต่บางคนก็เขาเจ้าก็ใส่เครื่องหลายกว่านี้อยู่ แต่ว่าข้อยอะนะบ่มักเฮ็ดเครื่องหลายเนาะ ข้อยก็ใส่แต่น้ำตาล น้ำปลา ผงชูรส ส่ำนี้ก็แซ่บเดะล่ะทุกคน บ่ต้องมีซอส มีน้ำมันหอยอีก ก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ แต่ว่ารสชาติมันก็สิบ่คือคนในเมืองเฮ็ดปานใดล่ะ แต่ว่าข้อยก็ว่ามันแซ่บอยู่เดะสำหรับปากข้อยนะ หลังจากที่ทอดไข่เรียบร้อยแล้วก็มาตำเครื่องตั่วทุกคน บัดทีนี้ข้อยก็สิใส่บักพริก ใส่อั่นกระเทียมลงไป บักพริกก็บักพริกเจ้าของปลูกไว้เก็บมาเมื่อวานนี้ล่ะ ข้อยมักรสเผ็ดน่ะนะ ข้อยว่ามันสิแซ่บกับข้าวจ้าว บ่ต้องเฮ็ดแจ่วอีก โอ้ย ก็หลายมื้อแล้วเนาะ คิดพ้อบักพริกแดงเต็มต้นอยู่ ไคอยู่มื้อวานนี้ไปเก็บ คันมื้อนี้บ่ไปเก็บนี่แม่นคนเอาเบิดทุกคน คนบางคนเขาเจ้าก็บ่อยากซื้อเนาะ เงินบ่อึดบ่อยากก็เปียงเพิ่นบ่อยากซื้อแหม เพิ่นก็สิท่าให้เราปลูกสู่เพิ่นกินอยู่จั่งซี้แหล้ว หลังจากที่ผัดบักพริกหอมกับกระเทียมหอมเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่น้ำล้างครกลงไป ไว้แล้วก็ใส่น้ำบักขาม บักขามหลายปีแล้วทุกคน มันก็เลยออกเป็นสีดำดำจักหน่อย ใส่น้ำบักขามเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลจักสองช้อนล่ะ ใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไป แล้วก็คนคนให้มันเข้ากันนั่นล่ะทุกคน คือว่าล่ะเนาะ ผู้ใดก็เคยเฮ็ดเบิดแล้วภาษาไข่ลูกเขย เออ ข้อยก็อยากให้พวกเจ้าเห็นว่าข้อยเฮ็ดแบบใด พวกเจ้าใส่เครื่องหลายกว่าข้อยบ่ หรือว่าเฮ็ดแบบเดียวกัน ข้อยเฮ็ดแบบบ้านบ้านเลยเดะทุกคนแบบนี้ จากที่ผัดเครื่องเรียบร้อยแล้ว หอมแล้ว ได้ที่แล้วก็เอามาโรยใส่ไข่เลยจ้า แซ่บอยู่เดะล่ะทุกคน ซิมเบิ่งแล้วก็แซ่บแซ่บดอก เฮ็ดส่ำนี้ล่ะ ไข่หกหน่วย